เดี๋ยวคุยกับคุณจิรายุน้องไบรท์คือพี่นึกออกพอนึกออกเลย ถ้าฟังจากคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกกระทรวงกลาโหม ยืนยันว่ารายการหักรายจ่ายเป็นเรื่องจริง ท่านผู้ชม สั่งย้ายผู้บังคับการกองพันช่วยราชการแล้ว อันเนื่องมาจากเป็นหน่วยทหารหน่วยหนึ่งในโคราชทหารใหม่มีน้อยคือ35คนทำให้หน่วยไม่ได้ฝึกเอง โดยส่งไปฝึกกับหน่วยทหารฝึกใหม่ของกองพันส่งและบริการที่22กองบัญชาการช่วยรบที่2แล้วในว่ากองพันที่ถูกส่งไปเนี่ยเขาเรียกเก็บค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ผมนึกออกเลย ไอ้ดูดซ่วมกับสาธารณูปโภค
อืม
มองอย่างให้ความเป็นธรรม สาธารณูปโภคอาจจะหมายถึงค่าน้ำค่าไฟไหม
อืมเพราะคุณมาจากอีกหน่วยนึงเอามาฝากหน่วยเรา
ใช่ไหม แต่มันมีข้อความว่ายังไงนะ ข้อความว่ายังไง
ค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะบัญชีค่าใช้จ่ายค่า
ดูดซ่วม
เดี๋ยวนะมันจะเป็นหัวข้อเรื่อง
นี่ไง
มันต้องแยกออกมามันคือข้อ6
ค่าดูดซ่วมและสาธารณูปโภคคนละ500 บาท
ค่ะมันจะอยู่ในหมวดของข้อ6อะค่ะคือมันมีทั้งหมดเนี่ย9รายการนะคะคุณผู้ชมในหมวดข้อ6จะเขียนว่าค่าเครื่องช่วยฝึกและวัสดุอุปกรณ์ทำความสะอาดและในข้อ6นี่แหละ990 บาทเนี่ยมันก็จะแยกย่อยออกมาว่ามีค่าอะไรบ้างหนึ่งในนั้นเนี่ยคือค่าดูดซ่วมและสาธารณูปโภค500 บาท
ผมคิดว่าเป็นเพราะอะไรรู้ไหมอันนี้คิดนะ อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวเองไม่ได้ฝึกเอง เลยส่งทหาร35คนทหารเกณฑ์เนี่ยไปให้อีกหน่วยหนึ่งฝึก
ค่ะ
อีกหน่วยหนึ่งเขาคงเรียกเก็บค่าใช้จ่าย เพราะงบประมาณมันก็ต้องใช้จากหน่วยเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้ท่านี้ไอ้หน่วยที่ส่งไปเนี่ย ดันมาเรียกเก็บกับทหารเกณฑ์ได้ยังไง
ทั้งที่จริงหน่วยที่ส่งไปก็ต้องมีงบของตัวเองใช่ไหมคะ
มันต้องมีงบของตัวเองไงไอ้ทางโน้นก็อาจจะไปใช้สาธารณูปโภคสาธารณูปการและดูดซ่วมของเขาแต่ประเด็นก็คือทำไมเฉลี่ยมันแพงเหลือเกิน500นี่กลายเป็นต่อไปจะถูกเรียกขานนะ35คนนี้ กองพันอาวุธหนัก หนักถึงขนาดต้องเสียค่าสูบซ่วมวันละเดือนละ500มันต้องหนักขนาดไหนเนี่ย คือในชีวิตนี้ ถ้าเราบอกว่าในชีวิตนี้เคยเสียค่าดูดซ่วมเดือนละ500
เยอะนะ
กองพันอาวุธหนัก
<chuckles>
คาดการณ์นะ
ค่ะ
นี่จริงๆอ่ะไล่ต้องให้เครดิตเขาซะหน่อย อีซอขยี้ข่าวสาม
ค่ะ
โพสต์ก่อนเลย คุณพระ
คืออุทานขึ้นมาเลยคุณพระ ทหารเกณฑ์ใหม่โอดเงินเดือนเหลือไม่ถึง 5,000 หลังเจอหักค่าจิปาถะคิดค่าดูดซ่วมต่อหัว500 บาท
ใบสรุปค่าใช้จ่ายก็ขึ้นให้ดูตาราง
แล้วก็จะมี ใบสรุปค่าใช้จ่ายแล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันมีทั้งหมด9รายการด้วยกันเนี่ยค่ะไล่เรียงลงมาแบ่งออกเป็นรายรับกับรายจ่ายนะคะ
อ่ะ อ้าวรายรับก็เป็นข้างบน
ค่ะ
รวมแล้วเป็นเงินเท่าไหร่
10,990 บาท
นี่เขียนมาละเอียดเลย ปรากฏว่าทหารผลัดใหม่ผลัด 1/67 ต่อหัว
ต่อบุคคลค่ะ
รายจ่ายไหนตารางรายจ่ายสิ ประกันชีวิต
ประกันชีวิต PX ทพกองทัพภาคที่ 2 2 เดือน 330 บาท
ของจัดหาส่วนตัว
PX กองทัพภาคที่ 2 1,100 บาท
ชุดวอร์ม
450 บาท
แล้วยังไง
แต่มัน2ครั้งอะมันเป็น900อะค่ะ
ทำไมต้องสองครั้งชุดฝึกพราง
อ๋อมันคือเดือนพฤษภากับเดือนมิถุนาค่ะหัวข้างบนที่หายไปคือพฤษภากับมิถุนา
ชุดวอร์มไม่ได้ใช้แล้วหมดไปนะ ชุดฝึกพราง
ชุดฝึกพรางเดือนละก็คือพฤษภา950พอมิถุนาก็อีก950บวกกันก็เป็น 1,900 บาท
อ๋อแบ่งจ่ายสองงวด ชุดวอร์มชุดฝึกพรางเนี่ยแบ่งจ่ายสองงวด ใช่ไหม
มันมีหมายเหตุอยู่ข้างหลังคือชุดละ900 บาทแต่แบ่งจ่าย2เดือนเดือนละ450
กระเป๋า
กระเป๋า590 บาทต่อใบก็แบ่งจ่าย2เดือนเหมือนกันค่ะเดือนละ295 บาท
ที่เป็นประเด็นคือข้อ6นี่แหละ
ค่าเครื่องช่วยฝึกและวัสดุอุปกรณ์ทำความสะอาด990 บาท
ข้อ7
ข้อ7มีค่าน้ำดื่มแล้วก็น้ำแข็ง470 บาท
รวมหักทั้งหมดเนี่ย
4,710 บาท
พฤษภา
ไม่ใช่อันนี้คงเหลือรับสุทธิหักทั้งหมด 6,280 บาทค่ะ
คงเหลือรับจากหมื่นกว่า 1,900 กว่าเหลือ
4,710 บาท
นั่น เพราะฉะนั้นไอ้ตรงค่าช่วยฝึกและวัสดุอุปกรณ์ทำความสะอาดเนี่ย จำแนกออกมาเป็นรายการ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามันมีค่าตั้งแต่หน้ากากค่าตัว ATK ใช่ไหม
ค่าแอลกอฮอล์พร้อมอุปกรณ์40 บาทค่าวัสดุสำนักงานและป้ายไวนิล55 บาทค่าสกรีนเสื้อพร้อมอุปกรณ์60 บาทค่าอาหารพิเศษเดินทางไกล100 บาทค่าชุดตรวจ ATK 49 บาทค่ากระปุกฉี่และหน้ากากอนามัย45 บาทค่าดูดซ่วมและสาธารณูปโภค500 บาท
ค่าถังน้ำ
และวัสดุทำความสะอาด141 บาท
ยังมีข้อ7นะ
ข้อ 7 ค่าน้ำดื่มและน้ำแข็งอะค่ะ
ข้อ 7 คิดค่าน้ำกับน้ำแข็งด้วย
470 บาท
ที่ยกขึ้นมาเขาเพราะว่าต่อมามีการอัปเดตก็คือตัดออก2รายการ6กับ7
ก็คือไอ้990 บาทที่ว่ารวมค่าดูดซ่วมไปด้วยค่ะกับค่าน้ำแข็งกับเครื่องดื่มอ่ะ470 บาท2รายการนี้ถูกตัดออกไป
ทั้งนี้ทั้งนั้นอีซอขยี้ข่าวบอกทหารเกณฑ์เฮลั่นล่าสุดต้นสังกัดสั่งยกเลิกค่าดูดซ่วม500 บาทไม่โดนหักแล้ว หลังน่าจะเกิดจากความเข้าใจผิด ก็เลยต้องตรวจสอบพูดคุยกับโฆษกกระทรวงกลาโหมคุณจิรายุห่วงทรัพย์สวัสดีครับคุณจิรายุ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสรยุทธครับสวัสดีน้องไบร์ทครับ
ค่ะ
ไปตรวจสอบแล้วเป็นยังไงคุณจิรายุเล่าให้ฟังหน่อย
ก็อันดับแรกนะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับหน่วยที่ปรากฏอยู่ในเอกสารเนี่ยก็คือกองพันทหารเสนารักษ์ที่ 22 กองบัญชาการช่วยรบที่ 2 อยู่ที่จังหวัดโคราชนะครับ
ครับ
ทีนี้หน่วยนี้เนี่ยหน่วยเสนารักษ์ผมเรียกเสนารักษ์แล้วกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายเสนารักษ์เนี่ยมีกำลังทหารใหม่อยู่แค่35
ครับ
คน ซึ่งมีน้อยซึ่งโดยปกติหน่วยไหนก็แล้วแต่เนี่ยมี
ครับ
รับทหารเกณฑ์ไปน้อยเนี่ยก็จะไปฝากฝึกเขาเรียกฝากฝึกกันแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านฝึกเองเนี่ยท่านจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมายก็เลยเอาไปฝากฝึกนะครับที่กองพันส่งและบริการที่
ครับ
22 กองบัญชาการช่วยรบซึ่งอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขามีฝึกทหารอยู่ประมาณ100 กว่านายอยู่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าเอกสารที่ออกมาเนี่ยเอาเป็นว่าสถานการณ์ก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยไปลงรายละเอียดเรื่องเอกสาร เมื่อคืนนี้ตอน 4 ทุ่มเนี่ยนะครับท่านแม่ทัพภาคที่
ครับ
2ก็เรียกผู้ใต้บังคับบัญชาเข้ามาสอบถามหลังจากนั้นเนี่ยจากที่ท่านรัฐมนตรีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพูดคุยกันกับเราเนี่ยตั้งแต่ช่วงเย็น
รัฐมนตรีสุทิน
ผมก็ได้มีการประสานงานท่านรัฐมนตรีสุทินคลังแสงนะครับรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยท่านก็ได้สั่งการว่าให้ตรวจสอบเรื่องนี้นะครับว่ามันมีที่มาที่ไปแบบไหนอย่างไรก
ครับ
็ปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีการ ตั้งกรรมการสอบทั้งวาจาก่อนตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ครับ
จนกระทั่งเช้านี้เนี่ยก็มีการออกคำสั่งให้ผู้บังคับการกองพันส่งกำลังและบริการที่ 22 เนี่ยย้ายไปช่วยราชการที่กองทัพภาคที่ 2 ก่อน
ครับ
นะครับเพื่อตั้งคณะกรรมการสอบสวนจะได้ไม่ไปยุ่งกับเอกสารต่างๆโดยสรุปนะครับกองทัพบกมีหน่วยงานที่ฝึกทหารใหม่ทั่วประเทศเนี่ยนะครับทั้งหมดประมาณ200กว่าหน่วย
ครับ ครับ
นะครับกำลังพลประมาณ 80,000 กว่านายที่มีการโทษครับประมาณ 50,000 กว่านายที่มีการฝึกอยู่ในขณะนี้รวมทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศทัพไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่เคยปรากฏว่ามีการเรียกเก็บค่าสูบส้วมมาก่อน ผมอ่านแล้วผมก็ตกใจว่าไอ้ค่าอย่างนี้มันจะเก็บมาด้วยหรือ นะครับก็ตรวจสอบไปเมื่อเช้าทางกองทัพบกก็ชี้แจงนะครับผมกำลังขอดูเอกสารเชิงเปรียบเทียบอยู่ในข้อที่ 6 และข้อที่ 7 ว่าข้อที่
ครับ
6 เนี่ยคุณเรียกเก็บอะไรได้บ้างนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบแต่ว่าไม่เคยมีหน่วยไหนไประบุนะครับว่าเป็นการเก็บค่าสูบส้วม550 บาทอะไรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็ยืนยันนะครับว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาล่าสุดครับเมื่อเช้านี้กองทัพบก ชี้แจงว่าไม่มีการหักค่าใช้จ่ายจำนวน990 บาทอย่างที่พี่ยุทธกับน้องไบร์ทได้พูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือรายการที่ 6 และ 7 เนี่ยนะครับทำให้ปัจจุบันนี้เงินเดือนของทหารใหม่เนี่ยก็จะอยู่ที่
ครับ
6,170 บาทนะครับและทางโฆษกกองทัพบกก็ได้ชี้แจงกับครอบครัวของทหารและเว็บไซต์ที่เผยแพร่ข่าวดังกล่าวออกมาแล้วครับอันนั้นคือสถานการณ์ล่าสุดเช้านี้ครับ
ก็คือตัดรายการที่6กับที่7ออกไปแล้ว
คือที่ 6 ที่ 7 เนี่ยปกติก็มีการเก็บนะครับแต่ว่าอาจจะลงรายละเอียดบางเรื่องเช่นน้องๆอาจจะต้องไปซื้อเองในราคาข้างนอกแพงกว่าหรืออะไรยังไงประมาณนี้แต่ว่าล่าสุดนี้ทางทบชี้แจงว่าไม่มีการหักค่าใช้จ่ายจำนวน990 บาทแล้วครับ
อันนี้คือเป็นเฉพาะหน่วยนี้แล้ว พอจะรู้ที่มาที่ไปไหมฮะว่าทำไมถึงไปเก็บแบบเนี้ย
คืออย่างนี้ครับหน่วยที่ฝึกทหาร 35 คน 35 นายนะครับที่จะถูกส่งไปฝึกเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนจ่ายตังค์ในฐานะที่เขาเป็นผู้ดูแลทหาร
อืม
35 นาย
อ่า
คราวนี้หน่วยที่ไปฝากฝึกเนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
เขาก็ต้องเรียกเก็บกับหน่วยที่ดูแลรับผิดชอบทหาร 35 นาย
อ่า
เขาก็ส่งบิลนะว่างั้นเถอะครับส่งบิลมาเรียกเก็บ
ครับ
ไอ้ด้วยความที่โอ้โหคงจะทำรายละเอียดเยอะแยะมากมายถึงขนาดที่อยากจะชี้แจงแม้กระทั่ง ค่าแอลกอฮอล์ก็เขียนค่าสกรีนเสื้อก็เขียน
อืม
โดยหลักแล้วเนี่ยนะครับเขาก็เขียนมาโดยรวมๆนะครับไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะขนาดนี้ก็อาจจะเป็นความ
อืม คือจะมาเอามาเบิกจากต้นสังกัดที่ส่งไปว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับก็มาเบิกกับหน่วย35คนนะฮะ
เออ แต่ทีนี้ถ้าเราดูเบื้องต้นเนี่ยรายละเอียดคงต้องไปสอบกันต่อเบื้องต้นเหมือนกับว่ามันควรจะไปเก็บจากงบประมาณของหน่วยถูกไหม
หน่วยนั้นเขาจะมีต้นทุนของทหารอยู่แล้วสมมติท่านรับทหารมา35นายเนี่ยนะครับ
ใช่
อืม
ท่านก็จะต้องมีราคาเท่านี้แล้วทุกหน่วยเป็นอย่างนี้ครับ
เอาเก็บเลยฮะ
ถูกต้องครับสมมติว่าเงินเดือน 10,000 บาทเนี่ยนะครับก็จะมีค่าชุดฝึกค่าโน่นนี่นั่นอะไรซึ่งเป็นมานานแล้วนะครับในยุครัฐบาลปัจจุบันเนี่ยก็ลดไปหลายรายการ
ฮะ เออ ครับ
จนกระทั่งทำให้เงินเดือนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
อืม ก็อย่างแอลกอฮอล์อุปกรณ์ค่าวัสดุสำนักงานป้ายไวนิลเนี่ยทำไมไปเก็บกับทหารเกณฑ์นะ
ก็นี่ไงฮะก็ผมถึงบอกว่าโดยหลักเนี่ยนะครับรายการที่6เนี่ยค่าเครื่องช่วยฝึกและวัสดุอุปกรณ์ทำความสะอาดเนี่ย
เออ
บางทีในโรงนอนของน้องๆเนี่ยเขาอาจจะอยากซื้อเครื่องเขาเรียกดับกลิ่นยกตัวอย่างนะครับหรืออาจจะซื้ออะไรที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็รวมอยู่ในรายการนี้
เออ อืม
แต่ว่าในลำดับที่6เนี่ยหน่วยงานนี้มาลงรายละเอียดมันก็เลยเป็นเรื่องที่สะท้อนสังคมนะครับว่าเอ๊ะตกลงค่าป้ายไวนิลคุณก็เก็บด้วยหรือค่าสกรีนเสื้อพร้อมอุปกรณ์คุณก็เก็บด้วยหรือซึ่งรายละเอียดต่างๆเหล่านี้เนี่ยน้องๆเขาอาจจะมีกิจกรรมต่างๆเราก็ไม่อาจรู้ได้ไม่ได้หมายความว่าเสื้อที่จะต้องเป็นสีเขียวแล้วสกรีนขาวว่ากองทัพบกเพียงอย่างเดียว
อืม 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 อืม
อาจจะเป็นอย่างอื่นที่อยู่ในระหว่างทำกิจกรรมอะไรก็สุดแท้แล้วแต่ซึ่งมันรวมอยู่ในราคา990 บาทแต่พอมาลงรายละเอียดอย่างนี้เนี่ยนะครับมันก็น่าตกใจผมก็ตกใจ
อืม
ไอ้ที่ตกใจมากที่สุดก็คือเรื่องค่าสูบส้วมเนี่ยแหละครับ
อืม เออคืออันนี้ผมสงสัยเป็นการส่วนตัวตกลงว่า คือพวกนี้มันเป็นอย่างค่าน้ำค่าไฟนี่ต้องจ่ายฮะทหารเกณฑ์อ่ะ
คือโดยปกติเนี่ยมันรวมอยู่แล้วไงครับมันรวมอยู่ในสาธารณูปโภคอยู่แล้ว
อืม ใช่หมายถึงว่าพอเขารับเงินเดือนถูกไหมเบี้ยเลี้ยงต่างๆเสร็จปุ๊บไอ้ค่าน้ำค่าไฟรวมในสาธารณูปโภคเนี่ยค่าดูดซ่วมค่ากระปุกฉี่หน้ากงหน้ากากเนี่ย
ซึ่ง
อันนี้มันไม่ใช่หน่วยงานมีงบอันนี้ไม่ใช่หน่วยงานมีงบอยู่แล้วเหรอหรือว่าต้องหักจากทหารเกณฑ์อยู่ดีเหรอคุณจิรายุ
คือในสัดส่วนตั้งแต่ต้นทางมานะครับหมายความว่าเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วเนี่ย
อืม
มันถูกตั้งงบประมาณ ด้วยลักษณะเช่นนี้มาอยู่นานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอื่นมันเริ่มลดลงไปทีละเรื่องทีละเรื่องเพราะฉะนั้นการจัดทำงบประมาณของรัฐบาลเนี่ยก็จะต้องทำตัวเลขให้สูงขึ้น
อืม อืม อืม
นะครับเพื่อไปชดเชยในส่วนนี้
ครับ อืม
คือแต่ก่อนเนี่ยเรามีความเห็นว่าสมัยก่อนนะครับขออภัยนะครับ
ครับ
สมัยก่อนเขามีความคิดว่าเอ๊ะถ้าทหารเกณฑ์เข้ามาแล้วเนี่ยโดยปกติถูกบังคับเกณฑ์
อืม
ไม่จำเป็นต้องได้มีรับค่าใช้จ่ายโทษครับไม่จำเป็นต้องมีรายได้อะนะครับ
อืม เออ
อืม
คือถ้าต้องมาฝึก
ใช่ฮะ เออ
ไม่ต้องมีรายได้แต่หลังๆมันก็เพิ่มรายได้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับโดยการเอาค่าโน่นค่านี่ไปบวกลบกบหนี้ยังเหลือกลับบ้าน4,000-5,000
ครับ อืม
ไปทำงานพิเศษโน่นนี่นั่นก็อาจจะได้เหลือกลับ10,000 บาทในสมัยนั้นแต่ทุกวันนี้เนี่ยก็เพิ่มสัดส่วนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันเนี่ยน้องๆก็จะเหลือตกประมาณเดือนละ
อืม
5,000 ถึง 7,000 บาทแล้วแต่หน่วยที่เขาทำกิจกรรมต่างๆและเพิ่มส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาเช่น
อืม
ฝึกวิชาชีพนะครับเช่นท่านอาจจะไปฝึกช่างเชื่อมช่างกลช่างยนต์ช่างถักอะไรก็สุดแท้แล้วแต่สองน้องๆอาจจะมาเรียนต่อกศน.ในนี้
อืม ครับ อ่า
ครับหมายความว่าน้องมาเรียนมาฝึกด้วยได้เงินด้วยได้การศึกษาได้วุฒิออกไปเรียนฟรีด้วยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ชดเชยกันไปครับ
อืม อ่า คือ ไอ้ค่าใช้จ่ายผมเข้าใจถ้ามันต้องหักอะนะแต่ว่าในอันนี้มันเป็นมาจริงๆเหรอว่าอันนี้ถามย้ำตรงนี้นิดนึงนะคุณจิรายุคือเราก็คิดว่ารับหน่วยทหารฝึกใหม่มาไอ้เรื่องพื้นฐานนะพวกทำความสะอาด
ค่ะ
ลงนอนอะไรต่างๆมันต้องใช้แฟบใช้ผงซักฟอกใช้น้ำยาหน้ากากต้องมีให้ใส่เวลาติดเชื้อแอลกอฮอล์มาใช้หรือแม้กระทั่งค่าน้ำค่าไฟ มันไม่ใช่งบของหน่วยทหารเหรอทำไมถึงมาเก็บจากกำลังพล นึกออกใช่ไหมคุณจิรายุ
ในส่วนของนึกออกครับนึกออกครับ
อืม
ค่าเครื่องช่วยฝึกเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้ระบุเช่นนั้นนะครับอย่างรายการที่6เนี่ย
อืม อืม อืม
ค่าวัสดุทำความสะอาดค่าแอลกอฮอล์ค่าอุปกรณ์วัสดุสำนักงานป้ายไวนิลไอ้อย่างเงี้ย จริงๆแล้วก็ไม่ควรจะมาบอกว่ามันเป็นอะไรเพราะบางทีมันมีบ้างไม่มีบ้างมันก็ถัวเฉลี่ยกันไป
อืม
นะครับแต่ว่าค่าน้ำค่าไฟเนี่ย
ไม่ผมว่ามันติดใจว่ามันควรจะเป็นอย่างป้ายไวนิลเนี่ยทหารจะมาทำป้ายไวนิลทำไมมันก็ต้องให้หน่วยทำ
นี่ไงครับก็นี่ไงฮะก็ถูกไงครับมันถึงต้องมีการตั้งกรรมการสอบว่าคุณไปทำไวนิลอะไร และต้องมาชี้แจงให้สังคมได้ทราบแต่ที่บอกค่าน้ำค่าไฟเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับไม่ได้รวมอยู่นะครับพี่ยุทธครับ
มันไม่ผมอ่านดูว่าค่าดูดซ่วมกับสาธารณูปโภคสาธารณูปโภคก็คงจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ
ก็คงจะเป็นพวกไม่ใช่ครับเพราะค่าน้ำค่าไฟใช้กับหน่วยอยู่แล้วไม่สามารถมาเก็บได้กับทางทหารอยู่แล้ว
คือผมเข้าใจนะว่าหลักเหมือนกับว่าถ้าผมเป็นหน่วยผมถูกไหมคุณจิรายุนะ
อันนี้อาจจะเป็น ครับ
ผมไม่มีกำลังฝึกเองเพราะฉะนั้นเอาหน่วยเอาของผม35คนไปฝากที่หน่วยน้องไบร์ทสมมตินะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับผม
หน่วยน้องไบร์ทก็จะมีภาระในการที่จะฝึก35คน โดยมีงบประมาณที่จะต้องใช้ทีนี้35คนเนี่ยไม่ได้เป็นของเขาเขาอาจจะเรียกค่าใช้จ่ายมาที่หน่วยต้นสังกัดอันนี้ผมเข้าใจได้ถูกไหมคุณจิรายุ
เข้าใจครับ
แต่ว่า ประเด็นก็คือมันก็ควรจะเป็นงบซึ่งไม่ควรจะมาเก็บจากทหารเลยถูกไหม
คือพี่ยุทธต้องแยกประเด็นนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะสับสน
อืม
คือไม่ว่าจะหน่วยฝากหรือหน่วยรับฝากเนี่ยทั้งหมดเนี่ยต้องใช้งบประมาณตรงนี้อยู่แล้วเพียงแต่หน่วยที่ไปฝากเนี่ยแทนที่เขาจะ
อืม ใช่
จ่ายเงินเองเขาก็ต้องเอาไปให้หน่วยที่คุณไปฝากเขาเนี่ยไปจ่าย
อืมอืม
คำถามต่อไปก็คือว่าแล้วมาเก็บกับทหารไหม
อืม
อืม
จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยอยู่ในระบบมานานอยู่แล้วนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดไปดูลำดับที่1เบี้ยเลี้ยงค่าครองชีพเนี่ย
อืม อืม
สมัยก่อนเงินเดือนเนี่ยน้อยมากนะครับหลักร้อย
อืม
700-800 บาทหลังๆนี่ก็ยังอยู่น้อยอยู่นะครับ
อืม
ถือว่าอย่างน้อยน้องถูกบังคับเกณฑ์มาเข้ามาเป็นทหารแล้วเนี่ยเขาก็ยังได้เงินเดือนก็จะมี
อืม
1,500 กว่าบาทบวกลบนะครับแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ละเดือนแล้วแต่วัน
อืม อืม
แล้วก็จะมีที่เพิ่มไปมาหลายยุคหลายสมัยในรอบ10 20 30 ปีนี้นะครับก็คือเรื่องค่าครองชีพ
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้จะพุ่งมาสูงถึงเกือบ 6,000 บาทเมื่อรวมแล้วเนี่ยน้องๆก็จะได้บวกลบคูณหารแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้
ใช่ครับ อืม
19,000 โทษครับ 10,900 ตีเป็น 11,000 ละกัน
อ่า
นะครับก็จะมาถูกหักโน่นหักนี่
รวมรายได้ต่อเดือนเนี่ย 11,000ประมาณ
ถูกก็จะมาหักค่าประกันชีวิตค่าของใช้ส่วนตัวโน่นนี่นั่นซึ่งมันมี2คำถามเหมือนกันครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไม่หักและให้น้องเขาจัดหาเองเนี่ยตามระเบียบจะแพงกว่านี้ไหมก็เคยมีคำถามนะครับก็ปรากฏว่าตัวเลขสูงถ้าน้องต้องไปซื้อข้างนอกหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เช่นประกันชีวิตเนี่ยถ้ากองทัพเขาทำเนี่ย330
อ่า อืม
บาทนะครับแต่ถ้าเกิดข้างนอกทำ700
อืม
600อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็หาจุดสมดุลครับแต่ว่าสาระสำคัญของเรื่องนี้ก็คือว่ารายการที่6เนี่ยคุณเก็บเขา990เนี่ย มันเก็บค่าอะไร
อืม
นะครับถ้ามันเก็บแล้วมันน่าเกลียดมันผมไม่รู้จะใช้คำยังไงมันไม่โอเคอ่ะคุณจะไปเก็บเขาเรื่องแบบนี้ได้ยังไงตรงเนี้ยต้องอธิบาย
เออ เออเออเพราะฉะนั้นก็เลยย้ายออกไปก่อนแล้วตั้งกรรมการสอบขึ้นมาไอ้คนที่ดำเนินการจัดเก็บไอ้ใบที่ว่านี้ถูกไหมฮะ
อืม
ถูกต้องครับคือ
อ่า
990เนี่ยจะเป็นค่าเครื่องช่วยฝึกมันก็แล้วแต่หน่วยถูกไหมครับบางหน่วยเขาก็ฝึกทางการแพทย์เนี่ย
อืม อืม
อุปกรณ์เขาอาจจะต้องพิเศษมากกว่าถุงมือยางอาจจะเป็นถุงมือที่ต้องการป้องกันเลือดป้องกันโควิดป้องกันสารพัดชุดฝึกชุดอะไรเสนารักษ์ของเขาเนี่ยมันอาจจะแพงกว่านี้ก็ได้แต่ถัวเฉลี่ยอยู่ราคานี้อาจจะพอรับได้
อืม อืม เออ
แต่พอมาคิดค่าดูดซ่วมอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าสูบซ่วมมันต้องไปเก็บตังค์เด็กมันด้วยเหรอทุกวันนี้ไม่ต้องสูบกันหรือยังไงในกองทัพไอ้เนี้ยจึงต้องมีการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบไงครับ
อืม ครับครับ คุณจิรายุคือตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นเมื่อวานนี้ทางกองทัพบกเมื่อคืนนี้เขาแจ้งแล้วคุณจิรายุบอกก็คือตัดออกไปรายการ6รายการ7ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
รายการ7คือน้ำดื่มและน้ำแข็ง
อ๋อหาไม่ได้ครับเขาตัดรายการ6 กับ 7ถูกต้องครับใช่ครับก็คือค่าน้ำดื่มและน้ำแข็งคือปกติเนี่ยในกองทัพเนี่ยนะครับเวลาจะสั่งทำน้ำแข็งเนี่ยเขาจะสั่งจากข้างนอกมา
อืม
น้องๆหลายท่านหลายหน่วยนะครับมันพูดยากบางหน่วยเขาบอกเขาไม่อยากได้น้ำแข็งก็มี
อืมอืม
นะครับบางหน่วยบอกว่าเฮ้ยแต่ละวันเนี่ยผมอยากกินน้ำเย็นๆชื่นใจขอเป็นน้ำแข็งได้ไหมเผื่อผมอยากจะซื้อโค้กดื่มหรือซื้อน้ำอัดลมยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ดื่ม
อืม อืม อืม
ก็สามารถทำได้แต่ถ้าหน่วยไม่เอาก็ตัดออกได้ครับแต่ค่าน้ำดื่มเนี่ยบางหน่วยนะครับมันเป็นหน่วยที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารเขาก็ไม่สามารถดื่มน้ำบาดาล
อืม ครับ
น้ำประปาที่ไม่สะอาดได้เขาก็ต้องสั่งน้ำดื่มเป็นขวดเข้ามา
อืมอืม อืมอืม
อันนี้มันก็ต้องแล้วแต่หน่วยแต่ว่าถัวเฉลี่ยครับไม่ได้หมายความว่าโอ้โหบรรทัดฐานหน่วยทหารอยู่ในกรุงเทพมหานคร คุณจะต้องไปซื้อน้ำขวดมาดื่มอีกคุณซื้อเครื่องกรองน้ำอย่างเดียวก็ได้ไหมแต่หน่วยทหารอยู่ชายแดนอย่างเงี้ยมันมีความจำเป็นอ่ะก็ต้องถัวเฉลี่ยกันไปครับ
อืม อืม ครับ อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นมันต้องดูเป็นเคส by เคสถูกไหม
ถูกต้องครับแต่ว่ามันจะมีเขาเรียกราคากลางอะครับเหมือนทุกหน่วยงานถ้าเราจะเอาราคากลางบ้านพักที่อยู่อาศัยของทหารในกรุงเทพกับบ้านพักที่อยู่อาศัยในแม่สอดมันก็คนละราคากันอย่างนี้เป็นต้นแต่ที่ผมย้ำอยู่เสมอนะครับว่าหน่วยทหารที่เรียกเก็บในลำดับที่6เนี่ยถ้าถามแบบตรงไปตรงมาถ้ามีการเก็บจริงเนี่ย
อืม อืม อ่า อืม
ท่านผู้บังคับการกองพันก็แหมซื่อตรงเหลือเกิน
อืม
บางเรื่องเลยก็ไม่เห็นจะต้องไปเก็บเลยถ้าทหาร500 บาทต่อคน10คนก็ 5,000 100 คนก็ 50,000 ค่าสูบส้วมมันขนาดนั้นไหมล่ะ
อืม
หรือหน่วยเป็นคนทำเองไหมล่ะอันเนี้ยคณะกรรมการกำลังตรวจสอบครับ
อืม
คือห้าสูบซ่วม50,000ต่อคนนี่มันอธิบายไม่ได้จริงๆใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ500 บาทต่อ1คนสมมติว่า
500 บาทต่อคนเนี่ยมันอธิบายไม่ได้หรอกใครจะส่งอาวุธหนักขนาดนั้น
<laughs> ต่อปีนะครับต่อปีไม่ได้หมายความว่าต่อวันต่อเดือนคือเขาถัวเฉลี่ยเป็นการต่อเดือนมันก็เลยดูตัวเล็กๆแต่ว่ามันก็ไม่ควรมีหรอกครับพี่ยุทธครับ
ท่านี้ผมก็จะ67 67อันนี้จะไปตรวจสอบกันว่าอะไรที่เป็นลักษณะเหมือนกับคุณจิรายุกำบอกว่ามันต้องใช้จ่ายนะเพราะฉะนั้นบางอย่างถ้าไปจัดหากันมาเองมันก็ยุ่งยากเพราะเข้ามาอยู่ในกรมในกอง
ค่ะ
ก็ซื้อรวมๆแล้วก็มาค่าใช้จ่ายถูกไหม อันนี้ 6 กับ
ใช่ครับ
7แต่ว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่อยากจะได้ให้ประโยชน์ตรงนี้เลย พวกกรณีของใช้ส่วนตัวชุดวอร์มชุดฝึกพางกระเป๋า เครื่องช่วยฝึกอุปกรณ์ทำความสะอาดอันนี้ก็ช่วยฝึกไม่เอา ไอ้พวกเครื่องชุดวอร์มจัดหาส่วนตัวนี้ผมคิดว่าเป็นไปได้ คือจัดหารวมให้แล้วก็มาคิดค่าใช้จ่ายกับทหารฝึก ชุดวอร์มชุดฟางกระเป๋า อันนี้กองทัพไม่ได้จัดหาให้เหรอ
คืออย่างที่ผมนำเรียนไว้ตั้งแต่ต้นครับถ้าจัดหาได้มันจะเป็นลดสัดส่วนของเงินเดือนตอนจัดทำงบประมาณเมื่อในอดีตเนี่ยนะครับเขาก็จัดทำงบประมาณรวมไป
อืม อืม
นะครับโดยตั้งงบประมาณว่าเช่นเงินเดือน 11,000 บาท
อืม
ไปหักโน่นหักนี่แล้วทหารควรจะเหลือกลับบ้านไม่น้อยกว่า 5,000 อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับถ้าเราจะกลับไปใช้ในโมเดลนั้นเนี่ยก็สามารถทำได้ครับน้องก็จะเงินเดือนลดลง
อืม คือ
แต่ว่ามันเดินทางมายาวนานมาก
มันไม่ใช่ ที่ทางราชการจะจัดหาใช่ไหมชุดวอร์มชุดฝึกอ่ะ
คือโดยหลักแล้วอย่างที่ผมนำเรียนครับจริงๆทางราชการจัดหาแต่การจัดทำงบประมาณประจำปีมาสมัยก่อนเนี่ยนะครับตั้งตัวเลขขึ้นมาเนี่ยเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงนะครับค่าครองชีพเงินเดือนรวมแล้วใน
อืม
10,000 มุดผมตีถ้วนนะครับ 10,000 แล้วก็ไปจัดหาของเข้ามาโดยตัดจากสัดส่วนนี้
อ๋อนี่เป็นสูตรที่ทำมาแต่เดิม
ซึ่งรัฐมนตรี โหนานมากครับตั้งแต่ปี 2,500 กว่าเลยนู่นนะครับคราวนี้พอมายุครัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะครับท่านรัฐมนตรีกำลังจะเสนอก็คือเพิ่มค่าครองชีพอะไรต่างๆนี้ขึ้นไปนะครับคราวนี้ประเด็นมี2ประเด็นถ้าเราไปเพิ่มค่าครองชีพสมมติว่าวันนี้
อืม อืม
5,000 บาทต่อเดือน
อืม
ไปเพิ่มเป็น 8,000 เงินเดือนน้องก็จะ
ครับ
14,000 แล้วก็จะไปหักค่าใช้จ่ายประกันชีวิตจัดหาส่วนตัวชุดวอร์มชุดฝึกกระเป๋าอะไรเนี่ยนะฮะ
อ่าอ่า
อีกประมาณ 4,000 กว่าบาทเขาก็จะเหลือประมาณ 10,000 1,000 ถึง 12,000 บาท ถ้าโมเดลนี้โอเคมันก็จบแบบนั้น แต่ถ้าโมเดลนี้ไม่โอเคนะครับ
อืม
เราก็ให้เงินเดือนเขาเต็มสมมติ 12,000 นะครับเขาไปซื้อเอง
อืม อืม
มันก็จะเกิดความยุ่งยากมันก็หาจุดสมดุลครับเราก็มีการเทียบเคียงกับกองทัพทั่วโลกนะครับไม่ใช่ไทยคิดแบบไทยทำ
อืม อืม
Thailand only ก็ไม่ใช่นะครับ
อืมอืม
ทั่วโลกก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้ก็คือเงินเดือน
อ๋อ
15,000 เสร็จแล้วก็ทหารเกณฑ์เข้ามาก็ไปตัดโน่นนี่นั่นแล้วก็คงเหลือเท่าไหร่ก็คืนให้กับน้องๆเข้าไป
อืมอืม
ไม่ใช่หมายความว่ามีประเทศไทยเช่นเดียวนะครับเราก็มีการหาข้อมูลต่างๆเชิงเปรียบเทียบเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราจะเอาโมเดลไหนครับถ้าให้น้องเข้าไป
ครับ อ่า
12,000 เลยแล้วคุณมาซื้อเองเขาจะเหลือเท่าไหร่
อืม
แต่ถ้าเราให้ไป 12,000 แล้วทางกองทัพซื้อให้คุณเหลือเท่านี้มันโอเคหรือไม่ครับ
อืม อืมอืมทีนี้คือไม่ผมไม่รู้มาก่อนเพราะฉะนั้นทางนี้ก็บอกมันทำมาอย่างนี้มานานแล้วก็ว่าไปแต่ทีนี้ เคยเห็นตอนอภิปรายงบประมาณเนี่ยมันยังมีราคากลางของชุดฝึกรองเท้ากางเกงในยังมีเลยเหมือนกับเป็นการเอางบไปจัดหาก็เลยเข้าใจว่าจัดหามาให้ไม่คิดว่าจะมาหัก
อืม
ก็อย่างที่ผมนำเรียนครับว่าถ้าเกิดเราจะเอาโมเดลที่1เนี่ยก็คือให้เงินเดือนน้องเต็มแล้วน้องไปซื้อเอง
อืม
ก็จะไม่มีการจัดหาในลักษณะเช่นนี้ไป
อืมอืมอ่ะ
ครับมันก็แล้วแต่ครับแต่ว่ามันก็จะหาจุดสมดุลที่มันเป็นธรรมกับกองทัพแล้วก็เป็นธรรมกับผู้ฝึกด้วยนะครับมันก็จึงอยู่โมเดลนี้เพราะฉะนั้นท่านรัฐมนตรีสุทินคลังแสงท่านก็พยายามจะไปเพิ่มค่าประกอบเลี้ยงค่าเบี้ยเลี้ยงอะไรต่างๆนี่แหละครับ
อืมอืม ครับ อืม
แต่ถ้าไปเพิ่มตรงนั้นแต่ต้องมาตัดตรงนี้สุทธิมันก็ไม่ถึงหมื่นอยู่แล้วแต่ถ้าจะให้ไป
อืม
15,000 เลยแล้วน้องไปซื้อเองน้องจะเหลือถึงหมื่นหรือเปล่าอันเนี้ยเป็นข้อที่เราต้องพิจารณาต่อไปครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเข้าใจอันนี้ไปคิดกันต่อคือ1 2 3 4 5จะเก็บค่าใช้จ่ายคุณจิรายุอธิบายแล้วมันเป็นมาอย่างนี้ และชุดวอร์มต่างคนต่างซื้อมันคงลำบากอะ
ค่ะ
ชุดฝึกต่างคนต่างซื้อมันลำบาก
ก็ซื้อรวม
แต่คุณจิรายุอธิบายว่ามันเป็นหลักก็คือก็มีงบจัดหาแต่ก็มาเก็บคืนหักจากรายได้ของกำลังพลเข้าใจอย่างนั้นถูกไหม
ถูกต้องครับ
แต่ว่าไอ้ประเด็นข้อ6กับข้อ7อันนี้แหละคุณจิรายุกระทรวงกลาโหมกองทัพจะต้องไปสอบว่าเฮ้ยมันดูจะไร้เหตุผลมากๆเลยนะใช่ไหมฮะ
คือข้อ6เนี่ยนะครับระบุว่าค่าเครื่องช่วยฝึกและวัสดุอุปกรณ์ทำความสะอาด
อืม
จำนวนที่ถูกหักไปหน่วยนี้นะครับ990 บาท
ใช่ครับ
คำถามคือค่าช่วยฝึกเนี่ยคืออะไรบ้าง
อืม
บางหน่วยเนี่ยนะครับอย่างที่ผมนำเรียนไว้ถ้าเกิดฝึกทางด้านเสนารักษ์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องทางการแพทย์
อืม อืม ครับ
โน่นนี่นั่นบางหน่วยฝึกทางด้านของช่างทหารช่างนะครับที่ต้องทำถนนหนทางเรื่องของไฟฟ้าเทคอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้จะต้องมีอุปกรณ์พิเศษเช่นเสื้อกันไฟดูดถุงมือหนังขนาดใหญ่โน่นนี่นั่นไม่เหมือนกับทหารทั่วไป
อืม อืม อืม
ไอ้อย่างเงี้ยท่านต้องอธิบายได้นะครับให้น้องๆเขาสมมุติว่าเขาฝึกแล้วเฮ้ยเขาฝึกแค่ปีนึงออกไปแล้วก็เอาถุงมือหนังอันนี้ไปใช้ประกอบอาชีพเป็นช่างเชื่อมช่างออกได้ไอ้อย่างนี้เนี่ยมันต้องอธิบายแต่ถ้ามาอธิบายว่าค่าสูบส้วมเนี่ยผมก็เซ็งเป็ดนะครับถ้าพูดตรงไปตรงมา
อืม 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 อ่ะ เออ
งงเหมือนกันครับ
เออเอออ่ะเพราะฉะนั้นตั้งกรรมการสอบแล้วแล้วก็ย้ายออกมาจากหน่วยแล้ว
ถูกต้องครับเมื่อเช้านี้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราตามกันดูต่อ เบื้องต้นเป็นอย่างนี้ก่อนนะคุณจิรายุนะ
ครับผมขอบพระคุณครับผม
ขอบคุณครับคุณจิรายุฮะ
ค่ะ
ครับผมครับขอบพระคุณพี่ยุทธและน้องไบร์ทครับสวัสดี
ค่ะ
ครับอ่ะโฆษกกระทรวงกลาโหมต้องไป
ครับ
ค่ะ
เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจว่า
เข้าใจว่าก็ต้องเก็บมันเป็นแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้วหมายถึงข้ออื่นๆนะคะแต่ข้อ6ข้อ7เนี่ยค่าเครื่องช่วยฝึกซึ่งมันรวมค่าดูดซ่วมเนี่ยอันเนี้ยย้ายแล้วย้ายผู้บังคับหน่วยแล้วแล้วก็ตั้งกรรมการสอบแล้ว ค่ะ
กองพันอาวุธหนัก ท่านผู้ชม
<laughs> ค่ะ
อ่ะ